ครับวันนี้จัดส่งของนะครับ สาขา สองสาขาสามนะครับ
บอกดังๆได้เตรียมไปส่งของว่าคอยครับ เตรียมส่งของนะครับประธาน
โอ้ยแต่เนี่ยแบบนี้บกก็ได้
เอา
ช่วงนี้เราเน้นส่งเองนะครับ ในอนาคตเราก็มีบริการส่งนะครับ เคอรี่นะครับตรงนี้สาขายังไม่เยอะเราก็เน้นส่งเองนะครับ สาขาสองสาขาสามนะครับวิธีการส่งของเราจะส่งแบบนี้นะครับส่งเป็นผงนะครับให้ลูกค้าไปตีเองนะครับ เป็นชุดไส้นะครับ อยู่ได้เป็นเดือนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เราส่งเป็นผงนะครับเราไม่ได้ส่งเป็นน้ำนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีให้ลูกค้าไปตีแล้วค่อยขายนะครับ ถ้าแบบนี้อยู่ได้เป็นเดือน นี่ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ จัดส่งทีละห้าชุดถึงสิบชุดนะครับ ครับรีวิวให้ดูนะครับ เผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับ ว่าเราจะส่งแป้งกันแบบไหนนะครับ เราส่งแบบนี้นะครับ คุณก็ ตีวันละชุดสองชุดก็แล้วแต่คนนะครับ เก็บได้เป็นเดือนนะครับ แล้วแต่ความสามารถที่เราจะขายได้เลยนะครับ ขายแบบสบายๆครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ เจอฝนก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าแบบตีเราตีเสร็จปุ๊บเราก็เก็บได้อีกสามวันนะครับ อยู่ในน้ำแข็งอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับนี่ชุดไส้ก็จะอยู่ในทางในทางนี้นะครับ วันนี้เราจัดส่งสองสาขานะครับ ครับผมนะฮะสนใจ แฟรนไชส์ของเรานะครับ ก็ติดต่อมานะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หกนะครับโทรมาคุยกันก่อนนะครับ ว่าเราจะ อยากได้แบบไหนนะครับ เรา จัดได้ทุกรูปแบบนะครับ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ